ก็สนุกมากครับ แล้วก็นั่งนั่งดูเองด้วย แล้วก็รู้สึกว่าชอบ เรารู้สึกว่าทุกคนทุกคนเต็มที่กับงานมาก คือแบบมันเหมือนมันเหมือนได้เทพเจ้ามารวมกัน หมายถึงว่าแบบทั้งทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วเราก็ทำงานกันแบบเต็มที่เราเลยรู้สึกว่า
<laughs> ข้างหลังเออ
เออพอผลงานมันออกมาแล้วมันมันหายเหนื่อย
อืม
แล้วกระแสผมว่า feedback จากคนดูก็ก็ดีครับ
อืมแสดงว่าระหว่างทางการทำงานนี่ทุกคนคือแบบว่าจริงจังแบบซีเรียสกันมาก
คือเวลาทำงานทุกคนทุกคนจริงจังมาก แต่ว่าเวลาที่ไม่ได้อยู่ในซีนทุกคนก็คือติดเล่นมาก
เอ
<laughs> เพราะว่าละครมันเครียด
อ เออ
ละครมันเครียดมากครับ
แล้วทีนี้พอมันปะมันต้องปะทะกันเยอะมากนะในในในที่ที่ดูมาในในในแต่ละฉากแต่ละตอนเนี่ย
ใช่ ใช่ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อแม่กับลูก
เออ
พ่อกับลูกหรือว่านางเอกกับพระเอกก็คือก็คือทะเลาะกันตลอดเวลา
เออ
แต่ว่าคือเบื้องหลังจริงๆก็คือทุกคนเป็นคนที่ตลก
เออพอพอในฉากพอสาดมันต้องสาดไฟใส่ขนาดนั้นนะเป็นไงบ้างฟิล์มเรื่องการทำงาน
เบื้องหลังใช่ไหมเบื้องหลังคือเบื้องหลังเพราะมันมันเหมือนเบื้องหน้ามันเหนื่อยมากอะเบื้องหลังทุกคนก็จะเล่นตลอดเวลา
เออเบื้องหลัง อืม เออ
คือถ้ายังไม่ห้าสี่สามสองทุกคนก็จะคุยเล่นตลอดเวลา
เออ พอพอ in character ปุ๊บก็เป็นอีกคนหนึ่งเลย
พอห้าสี่สามสองแล้วก็เข้าหันมาเล่นหันเข้ามาทำงานกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ พอกระแสตอบรับออกมาดีขนาดนี้ความรู้สึกของเราเป็นไงบ้าง
ดีใจมากครับดีใจมากเมื่อกี้เมื่อกี้ยังคุยกับเอ่อนางเอกอยู่เลย
เออมีมีเออ
ก็คือแบบ เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยผลงานที่เราทุกคนตั้งใจทำออกมาครับมันมันออกมาดีมากเรารู้สึกว่าแบบมันมันหายเหนื่อยอ่ะ
อืม เอออันนี้เป็นการร่วมงานครั้งแรกระหว่างมีนกับ
ใช่ครับเป็นการทำงานด้วยกันครั้งแรกระหว่างผมกับมิน
มีนใช่ไหมฮะ อืมพอเป็นอย่างนี้พอกระแสออกมาดีขนาดนี้เราเออนะภูมิใจกับมันขนาดไหนของคน
ภูมิใจครับภูมิใจที่แบบภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าจริงมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ว่าแค่ว่าเพราะว่าพระเอกนางเอกแต่มันยังมีหลายๆคนที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเรื่องไม่ว่าจะเป็นพี่นกสินใจพี่ชายวิรนันท์พี่เอ่อพี่ท็อปจรนนาน่ารวมถึงเพเพลงขวัญแล้วก็มีคนอื่นๆอีกเยอะมากรวมถึงผู้กำกับคนเขียนบทรวมถึงพี่ปุ้ยด้วยคือผมรู้สึกว่าถ้าเรา ถ้าเราขาดคนใดคนหนึ่งไปละครมันจะคงจะไม่ได้เป็นรสชาติแบบเนี้ย
ทุกคนลุ้นว่า อี พี ต่อไปจะเป็นยังไง
ใช่แล้วมันจะมันจะลุ้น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 แล้วก็สนุกขึ้นไปเรื่อยๆความสนุกของเรื่องนี้คือมันหักมุมตลอดเวลาคือเราตอนที่เราเราถ่ายทำอยู่แล้วเราได้บทมาอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกเลยว่ามันเราเดาแล้วว่าตอนต่อไปต้องเป็นอย่างนี้ด้วยความด้วยความที่หลายๆคนทำงานมาเยอะเราก็จะเดาบทเป็นแบบนี้แต่พอบทมาจริง
เออทุก อีพีมันมันมันคาดเดาไม่ได้ไง อ่า เออ เอาไม่ได้อีก
เอ้า
เออ
เอ้า
นี่ไง
อย่างนี้ตลอดเวลา
เออทุกคนคุณดูก็จะเป็นอย่างนั้นทุกวันเนี้ย
ใช่แล้วคนดูก็จะหืมหืมหืมอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของของละครเรื่องนี้ที่คนดูจะรู้สึกว่าเราคาดเดาละครเรื่องนี้ผิดบ่อยจังเลยนะ
เออเออ แล้ว
ตอนนี้มีสองเรื่องครับก็มีมีเกมรักปาฏิหาริย์ที่ on air อยู่ครับแล้วก็มีแม่หยัว กำลังจะ on air แล้วเขาประ
แม่หยัวเออใช่แม่หยัวกำลังจะมา
เขาประกาศแล้วแม่หยัวกำลังจะมานะฮะยี่สิบสี่ตุลาคมนี้นะครับ
ใช่แม่หยัวกำลังจะมา
น่าจะ
เออของฟิล์มเนี่ยคือกระแสแรงทุกเรื่องเลยนะ
ใช่
คือ เออ เออคือเราไม่ห่างจาก
จะได้มีเงินมาซื้อของเล่นอีกครับ
<laughs> คือเราไม่ห่างจากหน้าจอเลยนะฟิล์มจริง
ที่อืมผมห่างไปตั้งห่างไปตั้งเท่าไหร่เพิ่งจะเพิ่งจะได้กลับมาเอง
ๆเจ็บนะ
เป็นจังหวะครับเป็นจังหวะมากกว่าจริงๆ จริงๆเกมรักถ่ายมาตั้งแต่ต้นปีแม่หยัวเพิ่งมาได้ถ่ายกลางปีเองครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นจังหวะที่
แต่
ที่ทางทางผู้ใหญ่เขามีข้อตกลง มีข้อตกลงกัน
แต่พอพอมันมาออกอากาศมันอาจจะเป็นช่วงที่ทับซ้อนกันอยู่
ก็อาจจะมีครับ
อ่าพอเป็นอย่างนั้นเรากังวลไหมอ่ะอีกเรื่องอีกวันวันหนึ่งก็เราอีกวันหนึ่งก็เรามันมันทับซ้อนกันอีกมาทับซ้อนกัน
ผมว่าผมว่าปล่อยให้คนดูเลือกเองแล้วกันว่าว่าชอบ character แบบไหนแล้วก็ชอบ
อ่า
ชอบรสชาติละครแบบไหนเพราะผมว่าเราเราคงไปแบบ ไปนั่งกังวลอย่างเดียวเราคงมันคงไม่ช่วยอะไรอ่ะแต่ว่าผมเอาเป็นว่า
อ่า
เป็นกำลังใจให้กับละครทั้งสองเรื่องเลยดีกว่าให้ มีคนดูชอบเยอะ
เออ วันวัน
ๆก็น่าจะสี่วัน
วันเออคุณสี่วัน
แต่ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแหละมันไม่ได้ไม่มันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นเพราะว่าเกมรักก็
มันไม่กี่พีเรื่องเกมรักอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้กันไม่รู้ว่ากี่พีก็
สิบ สิบเท่าไหร่แล้วฮะสิบสิบหก
โอ้โห
สิบหก อี พี มั้งครับไม่แน่ใจ
อ่า
ไม่แน่ใจ
เรื่องผอม เรื่องผอมได้กำลัง
ยังกับ
ไปผอมผอม
อ่ะ
ไม่หมอมาร่างทองของเธอ
ไม่ผอมแล้วนี่อ้วนแล้ว
เอออ้วนแล้วเหรอ
อ้วนขึ้นมาตั้งเยอะแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
มีซิกแพคไหมตอนมีซิกแพคไหม
ร่างทองมาแล้วไงร่างทองร่างทองยังดูเหมือนเดิมป่ะ
ละ ล้างทอง
เออร่างทอง
ทองน้อยลงนิดนึง
อ่าเป็นเป็นเป็น
ตอนตอนแรกเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ตอนนี้ก็น่าเหลือสักประมาณเก้าสิบแล้วกัน
อ่า อ่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรอ่า
ก็ เราก็รู้สึกว่าเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ควรให้รางวัลตัวเองในการกินบ้าง
อ่า อ่า
เราก็รู้
ยากไหมฟิล์มในการ maintain ตัวร่างทองเอาไว้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงบ้าง
ตอน maintain ผมว่าผมชินแล้วชิ แล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นครับหมายถึงว่าเราสามารถออกไปกินข้าวกับเพื่อนได้ออกไปไป hang out กับเพื่อนได้แล้วก็ผมสามารถไปไปนั่งกินข้าวตามตามที่ต่างๆกับเพื่อนๆได้แล้วสามารถกินพิซซ่ากินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้เพราะว่าช่วงที่ผม diet ที่ผ่านมาคือเราจะเตรียมกับข้าว
ไปทำงาน
สามมื้อไว้สามมื้อออกจากบ้านตลอดเวลาคือกินกินแค่ข้าวตัวเอง
คือมีวินัยขนาดนั้นเลยต้องกินแบบของตัวเองเท่านั้นเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้คือใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นแล้ว
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นใช่เพราะว่าเพราะว่าก่อนมางานก็ยังไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย
เออ เยอะ
คงไว้เยอะครับตั้งใจว่าคงไว้เยอะก็เราจะมันจะเหมือนมีน้ำหนักที่มีตัวเลขที่มันอยู่ในใจมีรูปร่างที่อยู่ในใจว่าอันเนี้ย
อืม
คือปล่อยไปไกลปล่อยไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้ากู้ถ้าปล่อยไปไกลกว่านี้แล้วกู้กลับมาจะใช้เวลานานมากจะเหนื่อยมากแต่ว่าถ้าจากจุดนี้กลับไปจุดนั้น
อ่า
จุดที่มันพีคที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบนิดเดียวแล้วเราจะรู้สึกว่าเราเราไม่ต้องเหนื่อยมาก
อ่า
ผมก็จะกลับมาอาคุมอาหารแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยตัวเองกินแบบไหนแล้วเอฟเฟกต์กับร่างกายตัวเองแบบไหน
อ่า
อะไรอย่างนั้น
ก็ยังรักษามันไว้ดูได้อยู่
ได้ประมาณได้ได้เกือบทั้งหมดครับแต่ก็ยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เสื้อผ้าต้องเปลี่ยนใหม่หมดไหมพี่ในตู้ต้องต้องยกเปลี่ยนเป็นยกรถไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนครับเพราะว่าใส่ไม่ได้หลุดตูดหมดแล้ว
<laughs> เรื่องจริงเรื่องจริง
คือ สี่ส่วนที่ส่วนที่เปลี่ยนเยอะที่สุดคือกางเกงเพราะว่าเอวเอวมันหายไปเยอะมากครับ
จริงอ่า อ่า
ตอนนี้เรียกว่าพอดีหรือยัง
หมายถึงว่า
โอเคมันพอดี body มันแบบพอดีกับที่เราต้องการ
เพราะเราวาวหรือยัง
จริงๆ ผมว่า ก็เป็น body ที่อาจจะไม่ได้พอใจมากแต่ว่าก็เป็นเป็น
อ่า
body ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมมีความสุขกับทุกๆด้านมากที่สุดดีกว่าเพราะว่าเราได้กินได้กินขนมได้กินอะไรในทุกๆวันเพราะว่าช่วงนั้นก็คือผมไม่กินอะไรเลยหมายถึงว่าไม่กินอะไรที่อยู่
ที่นอกเหนือ
นอกเหนือจากตาราง
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
เราอดทนทำมาถึงได้ขนาดนี้เลยมันมีโปรเจกต์อื่นที่จะใช้มันอีกไหมครับเพราะว่าเออยังไงมันก็ได้ร่างทองมาขนาดนี้แล้ว
ก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันหายไปแล้วต่อให้ไม่มีโปรเจกต์ก็อยากให้มันอยู่ อ่ะอาจจะไม่ได้แบบเท่าตอนแบบดีที่สุดแต่ว่าก็ก็ขอขอให้มัน ถอดเสื้อมาแล้วไม่อายใครล่ะ
อ่าแต่แสดงว่าบทบทไหนที่เราต้องรับเป็นคนอ้วนรับไม่ได้แล้วสิเราอย่างเงี้ย
ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ บทแบบนี้ติดต่อเข้ามาถ้าถ้ามีบทแบบนี้ติดต่อเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาก่อนขอขออ่านบทก่อนละกันนะถ้ามันน่าสนใจเราก็ยอมอ้วนเราก็ยอมอ้วนได้เพราะว่าเราเราก็รู้วิธีเอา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 ลงแล้ว
เออ เออ เออว่า อ่า